ทำงานเสร็จแล้วแม่รู้สึกดีใจมาก สมความปรารถนาของแม่แล้ว
แม่ปรารถนายังไงอ่ะ
ปรารถนาอยากจะให้สำเร็จช่วยเหลือชาติช่วยเหลือสังคมไง
อ๋อนี่คือการช่วยเหลือของแม่
จ้า จ้าจ้า
แม่เป็นคนที่มีชีวิตที่เรียบง่ายเนาะ
จ้า
ไม่หวังอะไรที่มันมากเลย
ไม่หวังอะไรพอเพียงในตัวแล้วจ้า
อืม วันนี้ปลูกไปตั้งหมื่นกว่าต้นนะแม่
จ้า มือกว่าต้นเนาะ
ใช่หมื่นกว่าต้นค่ะ
จ้า
อืมแม่
สวย
แม่หวังแบบนี้มานานหรือยัง
นานแล้ว
แม่หวังมานานแล้ว
แม่ว่าแม่พร้อมตั้งนานแล้วเมื่อไรเนาะจะให้แม่ตายหรือไงจะได้ไม่ทำให้แม่เห็น
โอ้
จ้า
แสดงว่ารอคอย
60 กว่าแล้วเนี่ยนะ <laughs> รอจน60แม่ไม่รีบร้อนอะไรถึงเวลาก็มาเอง
อืม โอ้
โอ้โฮสุดยอดมาก
<laughs> นะ ไปเรียกว่าจ้ะ
แต่ว่านี่ถึงเวลาแล้วเนาะ
ถึงเวลาแล้ว
แม่นี่ดูแม่เนี่ยเป็นคนที่เรียบง่ายเนาะ
จ้า
ชีวิตแม่ก็เรียบง่ายนะเรียบง่ายขยัน
สันโดษ จ้ะ
อ่า
ก็พอ
สันโดษ
ไม่ขยันอะไรนักหนาหรอกพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ปลูกนู่นปลูกนี่กินเอง
อืม ก็นั่นสิ
เรื่องพืชผักไม่ต้องไปซื้อใคร
อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ
จ้ะ อ๋อก็ใช้แหละใช้แต่พอซื้อกับข้าวนะ
อืม
เรื่องผักพืชผักก็ปลูกกินเองจ้ะปลอดสารพิษไง
อืม
อื
อ
จ้ะ
มค่ะ
ืม
จ้ะ
ค่ะแม่คะแล้วแม่คิดว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ไหมอ่ะ
คือว่าชีวิตของแม่ก็ไม่ให้ใครมาหวังชีวิตเหมือนอย่างแม่หรอกเวลาแต่จิตใจของเขา
อืม อืม
แนะนำเขาก็ไม่ได้ทุกวันนี้นะเขาฉลาดเขา
อืม อืม อืม
แม่ไม่กล้าสั่งสอนคนฉลาดหรอกความรู้แม่น้อย
อืม อืมถึงแม้แม่จะไม่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าไปสั่งสอนคนอื่นไม่ได้เนาะ
จ้า แม่นะจ้าแม่ไม่กล้าสั่งสอนเขา
แต่ว่าวิถีชีวิตของแม่นี่แหละที่เป็นตัวบอกเป็นตัวเล่าเรื่องได้อย่างดีนะคะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ขยันนะคะเป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษนะเป็นคนที่กล้าจนก็ต้องบอกว่ามันมีตัวแม่
จ้า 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 จ้า
ไม่ต้องพูดเลยแสดงให้เราเห็นเลยนะคะ
ใช่ๆเป็นตัวอย่าง
และวันนี้เนาะ
จ้า
แม่ก็ดีใจ
ดีใจมากจ้า
อืม
อืม
ปลื้มใจที่ได้เห็นอย่างนี้แล้วก็สำเร็จแล้วความหวังของแม่ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืมแล้วหวังอะไรอีกหวังอะไรอีก
จ้า ไม่หวังหวังจะได้ ทำอะไร
อืม
ให้เต็มนี่เลยให้เจริญ
ให้เจริญโอเคค่ะค่ะขอบคุณนะคะแม่
จ้า จ้า พึ่งจ้าปลูกเงาะ
เดี๋ยวเราจะมาทำความหวังของแม่
ทุเรียนจ้าจ้าให้เป็นจริงนะคะ
ให้มันให้เป็นจริงเหลือเงาะเหลือทุเรียน
จ้า จ้า
อืมโอเคค่ะ
จ้าก็ปลูกป่าจ้า
บุกป่าด้วย
จ้า
อืม
อืมขอบพระคุณนะคะแม่ค่
จ้า
กราบขอบพระคุณ
ะ
จ้าให้ลูกๆจ้า
ค่ะแม่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
จ้าคอยลูกๆของแม่นี่สุขภาพแข็งแรงเหมือนแม่นะ
<chuckles>
โอ
ค่ะขอบคุณ
เอ้
้
ค่
ยจ้า
ยค่ะค่ะโอ
จ้า
ะ
เคค่ะ
จ้า
แม่70เท่าไหร่นะ
63เกือบจะ 64เกือบจะ64แล้วจ้า
63 ปี อืมคน ดูคนอายุ64นะ
ค่ะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
อืม
ไม่คิดอะไรมากหรอก
อืม
จ้า
อืม
โอเค
หากินตามมีตามเกิดไม่ต้องไปค้นคว้าอะไรมันมากมายหรอกชีวิตนะ
อืม อืมแค่ชีวิตพอเพียงเนาะ
จ้า
พอเพียงแค่นี้เนาะชีวิตแค่นี้
แค่นี้จ้า
เออ
เออ <chuckles>
ยอมมากเลยค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะค่ะชอบมาก
ค่ะจ้า
ค่ะค่ะ
ชีวิตแค่นี
จ้า
้
<chuckles>
ลูกแม่ทุกคน
อื
อืม โอเคจ้ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ต้นออก